โอเคครับ หลังจากที่ได้เรียนดูกันไปนิดหน่อยแล้วนะครับ ใน อี พี สอง บทที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกนะครับ ในหัวข้อนี้มันบอกว่า pronunciation ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่ต้องไปแปลนะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรู้หรอกตอนนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวเราจะรู้เองนะครับ โอเค ไปกันเลย
Eating, e, ding, eating.
อ๋อโอเค
Reading. Re. Ding.
reading
Reading.
reading
Cooking. Cooking.
cooking
Cooking.
cooking
Running. Run. Ning. Running.
อืม
Swimming, swim, ming, swimming.
อืม
Drinking. Dring. King. Drinking.
อืม
A boy.
A man.
A woman, wo, mun, woman.
อืม
Men. Women. Wi. Min. Women.
Women <laughs> โอเค จบไปแล้วนะครับ ไวมากเลย pronunciation มันจะเป็นพวกคำศัพท์นะครับ คำศัพท์ ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ถ้าใส่หูฟังแล้วมันจะไม่ได้ยิน แต่ว่าถ้าใส่หูฟังปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราพูดตาม แต่ว่าอันนี้มันพูดให้ฟัง ให้เราไปจำเอาเองนะครับ โอเค vocabulary
Hello.
Hello ให้เราเลือกนะครับ อันนี้เขาให้เราเลือก โอเค hello
Goodbye.
bye
A woman.
A woman โอเค ขออธิบายนิดนึงนะครับ หน้านี้เขาให้เราเลือกคำศัพท์นะครับผมเขาจะขึ้นคำศัพท์มาให้เราแล้วก็ให้เราเลือกว่าภาพไหนมันตรงกับคำศัพท์คำนี้นะครับ A woman ผมก็เลือกไปเลย woman
A girl.
A girl
A boy.
A boy okay.
A man.
A man
Girls.
Girls เมื่อกี้นี้จำนวนน้อยนะครับ เขาพูดถึงบุคคลคนเดียวหรือของสิ่งเดียวนะครับผม ทีเนี้ยเรามาดูจำนวนมากกันบ้างนะครับ มันจะมีตัว S เราสังเกตเห็นไหมฮะ ตัว S จะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ girls ออกเสียงตัว S ให้ชัดๆนะครับ
Women.
Women women แตกต่างกัน woman กับ men ถ้าจำนวนเยอะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัว e นะครับ ไม่มีตัว s
Men.
Men
Boys.
boys เห็นไหม
The boy is running.
The boy is running.
The boy is eating.
The boy is eating.
The boy is drinking.
The boy is drinking. เดี๋ยวไป เร็วๆนะครับ
The boy is reading.
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเรียนกันไปแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันจะซ้ำซากนะครับผม แต่ว่าข้อดีของการซ้ำซากก็คือมันทำให้เรามีความชำนิชำนาญในสิ่งนั้นที่เราทำซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวไปฟังไปเรียนกันต่อ The boy is reading.
They are cooking.
They are cooking.
They are writing.
They are writing.
They are swimming.
They are swimming.
She is writing.
She is writing. They she he อะไรพวกนี้เขาจะพูดถึงบุคคลที่สามนะครับ คือเราคุยกันเนี่ยเราพูดถึงอีกคนหนึ่งนะฮะบุคคลที่สาม ถ้าคนเดียวก็จะเป็น he กับ she นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ she ผู้ชายก็ he แต่ถ้าแบบเป็นจำนวนมากรวมๆกันก็ they นะครับ ใช้ they ไป They are uh, she is writing แสดงว่ามีคนเดียว
He is writing.
He is writing.
They are writing.
They are writing เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมเมื่อกี้
She is drinking.
She is drinking.
They are swimming.
They are swimming. Okay.
She is reading.
She is reading.
They are cooking.
They are cooking.
He is eating.
He is eating. <laughs>
He is running.
He is running. ก็พูดถึงผู้ชายนะครับ He จำนวนน้อยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Grammar
A man.
A man เห็นไหมครับ เห็นตัวหนังสือสีฟ้าไหม นี่คือสิ่งที่เราอยากที่ที่เขาอยากให้เราสังเกตนะครับผม เราสังเกตนะ A man
A woman.
A woman เห็นไหม A woman
Women.
Women เห็นตัวสีฟ้าไหมครับ เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม Women แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยเราจะเห็นข้อแตกต่าง
Men.
Men
The
โอเค
are reading.
อันนี้ก็เหมือนกับข้อเขียนนะครับ ให้เราเลือกว่าประโยคนี้มันต้องมีอะไรที่ขาดหายไป แล้วก็มีคำศัพท์มาให้เราเลือกนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกแล้วนะ The man man นี่เราเรียนไปแล้วว่าไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็น men ถ้ามี ผู้ชายหลายคน
The men are reading.
The man are reading
The is reading.
The woman
The woman is reading.
is reading.
The are reading.
The woman are reading.
The women are reading.
The is reading.
The man นะครับ เพราะว่ามีคนเดียว
The man is reading.
A girl.
A girl.
A boy.
A boy.
Boys.
Boys นี่เขาให้เราเลือกนะครับ boys ฟังเสียงตัวท้ายให้ดีๆนะครับ มันจะมีเสียงลม แสดงว่ามีหลายคน
Girls.
Girls
The is drinking.
อ่ะโอเค อันนี้ก็เหมือนกัน the girl มีคนเดียว girl is drinking.
The girl is drinking.
The is eating.
The boy is eating.
The boy is eating.
The are eating.
The boys นะฮะ สังเกตถ้ามี are เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่จำนวนน้อยนะครับ ก็จำนวนมากกว่าหนึ่ง
The boys are eating. The are drinking.
The girls are drinking.
The girls are drinking. The man is drinking.
The man is drinking.
The girl is running.
The girl is running.
The men are drinking.
The men นะครับ The men are drinking.
The girls are running.
The girls are running.
The boys reading.
โอเค นี่เขาให้เราใส่ are กับ is นะครับ นี่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ รู้แค่ว่า is นี่จำนวนน้อย are นี่จำนวนมากนะครับ รู้แค่นั้นพอนะครับ โอเค เราจะเลือก are นะครับ
The boys are reading.
The boys are reading.
The woman eating.
Are is ครับ is นะฮะ
The woman is eating. The boy reading.
The boy is reading.
The boy is reading. The women eating.
The woman the women are eating.
The women are eating.
The boy is running. He is running. The woman is running. She is running.
The women are running. They are running.
The men are running. They are running.
Is cooking.
เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้มันคล้ายๆกับว่าขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นไอไอเขาเรียกว่าอะไรคำตอบให้เราเป็นตัวอย่างให้เราแล้วก็เขาจะมีไอข้อสอบมาให้เราสอบในตัวเลยนะครับผม She is cooking นะครับ
She is cooking.
นี่เราเรียนไปแล้วนะ
Are cooking.
ต้องเป็น they นะครับ They are cooking.
They are cooking. Is cooking.
He is cooking.
He is cooking.
They are running ทีเนี้ยมันจะมีหัวข้อขึ้นมาเรียงอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกจิ้มไปที่ภาพ ไม่ใช่ มีภาพขึ้นมาให้เราจิ้มไปที่หัวข้อที่มันเรียงอยู่ข้างบนนะครับว่าเราจะไอ้ภาพเนี้ยมันมัน อธิบายภาพนี้ว่ายังไงนะครับ He นะครับ he is running.
He is running.
She นะครับ she is running ให้สังเกตตัวหนังสือ สีฟ้าๆดีๆนะครับ
She is running.
สังเกตตัวหนังสือสีฟ้าๆดีๆ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้เราสังเกตนะครับ
They are running.
She writing.
She she is writing.
She is writing. They writing.
They are writing.
They are writing. He writing.
He is writing.
He is writing.
โอเค พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะมากเกินไป เดี๋ยวเราจะ เบื่อซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันต่อหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม ก็จะมีสามหัวข้อให้มันจบบทที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ สี่หัวข้อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนให้มันจบบทที่หนึ่งกัน แล้วก็วันถัดไปเนี่ยเราจะเรียนให้จบบทที่เราจะเรียนเริ่มเรียนบทที่สองกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณตั้งใจดูตั้งใจเรียนเนี่ยรับรองคุณจะค่อยๆพัฒนานะครับ มันจะไม่ได้พัฒนาแบบรวดเดียวเร็วๆเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆขยับความรู้ของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของการมีความรู้มันจะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับผมทำอะไรเราก็สามารถที่จะทำได้ออกมาเต็มที่มากขึ้น เพราะว่าอะไรเรามีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็เรามีความรู้ประกอบเข้ามาด้วย มันยิ่งทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ